What would you do if I told you I hate you? What would you do if your life's on the line? What would you say if I told you I hate you? I got something that'll blow your mind, mind.
You know I got a grenade and it's got your name on it. I'ma spit on your grave and engrave a dick on it. People say.
ขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ GodHan Caster Game นะฮะ วันนี้ก็มาอยู่กับ Minecraft Pocket Edition ศูนย์จุดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะฮะ กับเซิร์ฟเวอร์กัน พี วี พี นะฮะ หรือ พี บี นั่นเองนะฮะ ซึ่งผมตั้งชื่อให้เขาเองอะซึ่งชื่อเซิร์ฟเวอร์เขาไม่ได้กัน พี วี พี นะฮะ เดี๋ยวผมทิ้ง ไอ พี ไว้ใต้ลิงก์ description นะฮะ โอเคโอเค เข้ามาแล้ว เอ้า ด่านห้องสมุด แหลมแมว อืมอืมอืมปล่อยให้แม่งยิงอย่างฉลาด มาดิ มาดิ เคมอนเบเบ้ ผมแม่นนะบอกให้ ยิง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 คิวคิวคิวหมดหน้าก็ทันอีกแล้ว บับบับบับมาคิวหมดคิวหมดมาลงแผงล่างเลยไอสัตว์ควายมากูดักกูดักนี่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องขึ้นมาค้างเหรอค้างก็เสร็จดิอ๋อใบก็ทันอีกแล้วอ่ะเฮ้ยเราก็รอฮะโอ้ยควายเอ้ยบุกไปหาเขาทำเพื่ออะไรวะอุ้ยเหี้ยโดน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 นี่ฮะเราต้องนักตบครับนักตบแบบดิจิตอลบับบับบับโอ้ไอสัตว์ตายครั้งแรกโอเคยิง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 โถไอสัตว์กูกากควายเอ้ยโอ้โอเคกูกากใหญ่เพราะมันบุกเราไฟเดียวฮะเนี่ยฮะยิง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 นี่กูกูวิ่งมั่งกูวิ่งมั่ง What the fuck เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะอยู่ข้างบนนะ โอเค ผมมาตรงนี้ละ อ่ะ ไปแดก ตุ้ม โอเค บายก็อดฮัน นะฮะ เฮ้ย มันบุกแล้ว มันบุก no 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 don't kill me โอเค ปาระเบิดไปแล้ว เกิดเป็นโกโก้คัน นี่ ก็อดฮันช่วยฮะ ผมเป็นคนเล็งยิงได้แม่นมาก บอกเลย นี่ นี่ ไม่ต้อง ไม่ต้องเข้ามา ตาย ตาย เฮ้ย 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 มันขึ้นมา no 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 อย่างนี้ไม่ดี no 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 อย่างนี้ไม่ดี no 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 เอาอีติด ติดสมุด โอ้ยโอ้ยกระสุนหมด เวรแล้วไง ย่อ บีชีเพื่อชาติ นี่ฮะ เราก็เป็นตัวล่อให้พวกมันยิงนะ โอเค แล้วก็ อุ้ยนั่ง อุ้ยระเบิด ระเบิดลูกมาเลย อ่ะ เอาไปแดกมั่ง อ่ะ สองลูกเลย ตุ้มใบก๊อตหัน เป็นไง นี่โดนยิงมั่ง ไอ้สัตว์เอ้ย โอเค ดีๆ องศาเยี่ยมๆ โอเคนะ ก็ให้เขายิงข้างล่างกันต่อไปนะ ส่วนผมก็อยู่ข้างบน ช่วยสอยนะ ปืนหายไปอยู่ในตัวครับ ปืนอยู่ในตัว ปืนอยู่ในตัว เข้าใจไหม โอ้ ใครยิงวะ What the fuck เริ่มฉลาดแล้วเหรอ เริ่มฉลาดแล้วเหรอ อ่ะ เอาไปแดก วิแล้ว แล้วมึงยิงขึ้นมาทำไมวะ นี่ไม่ต้อง ไม่ต้องปามา อุ้ยระเบิด เกือบแล้ว เกือบแล้ว อุ้ย อีเหี้ย ตกใจหมด นะ เราก็ไปบุกมั่ง กระสุนเหลือสี่สิบ ใครชนะวะ โอ้ เลสชนะ แพ้ กำ อ่ะ กูดเกม กูดเกม โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องกล่าวขอบคุณครับ